ฉีดวัคซีนโควิด19แล้วมีอาการข้างเคียงหรืออาการไม่พึงประสงค์รัดเยียวยายังไงกรณีแบบไหนถึงจะได้รับเงินเยียวยา w o r k p o i n t Today สรุปมาให้ในคลิปนี้ครับหลังฉีดวัคซีนโควิด19มักจะเกิดอาการข้างเคียงซึ่งปกติสามารถเกิดขึ้นได้กับการฉีดวัคซีนหลายชนิดทั้งแบบรุนแรงและไม่รุนแรง นั่นก็เพราะร่างกายมีการตอบสนองต่อวัคซีนและสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาในร่างกายทําให้หลังจากที่เราไปฉีดวัคซีนจําเป็นต้องสังเกตอาการ30นาทีณจุดบริการเพื่อดูว่ามีอาการแพ้รุนแรงหรือไม่โดยทั่วไปมักจะเกิดอาการภายใน15ถึง30นาทีหากไม่มีอาการก็สามารถกลับบ้านได้สำหรับอาการที่ถือว่าเป็นผลข้างเคียงทั่วไปและอาการรุนแรงแบ่งได้ดังนี้ครับ อาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนที่ไม่รุนแรงได้แก่มีไข้ปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดโดยทั่วไปแล้วอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังฉีดหรืออาจจะเกิดขึ้นนานถึง1สัปดาห์ซึ่งปกติจะหายได้เองส่วนอาการข้างเคียงรุนแรงได้แก่มีไข้สูงปวดศีรษะรุนแรงมีจุดเลือดออกจำนวนมาก แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกมีผื่นขึ้นทั้งตัวอาเจียนมากกว่า5ครั้งปากเบี้ยวกล้ามเนื้ออ่อนแรงชักหมดสติหากมีอาการเหล่านี้ให้รีบไปพบแพทย์ใกล้บ้านหรือโทรศัพท์สายด่วน1669สำหรับผู้ที่มีอาการข้างเคียงรุนแรงจากการฉีดวัคซีนรัฐมีนโยบายจ่ายเงินช่วยเหลือโดยสำนักง,งานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสอปสอช,อชอ ได้ออกประกาศหลักเกณฑ์จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นโดยจะช่วยเหลือกรณีที่เกิดอาการไม่พึงประสงค์ตั้งแต่เจ็บป่วยเล็กน้อยไปจนถึงเสียชีวิตแต่ต้องเป็นผลจากวัคซีนฟรีที่รัฐจัดหาให้เท่านั้นนะครับโดยให้ยื่นขอรับเงินเยียวยาผ่านโรงพยาบาลที่ฉีดสำนักง,งานสาธารณาสุขจังหวัดสปสชหรืออาสาสมัครยื่นโดยผู้รับวัคซีนทายาทผู้อุปการะ หรือโรงพยาบาลที่ให้บริการก็ได้อาการเล็กน้อยเยียวยาไม่เกิน1,000 0บาทอาการปานกลางเยียวยา1น0 0 0ถึง50,000บาทกรณีเกิดภาวะเจ็บป่วยที่ต้องรับการรักษาไม่เกิน1 0 0 0 0บาทกรณีสูญเสียอวัยวะหรือพิการช่วยเหลือไม่เกิน2 4 0 0 0 0 0บาทกรณีเสียชีวิตหรือทุพพล,ลภาพจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละไม่เกิน4,0,000 0บาท โดยเป็นเงินเยียวยาเบื้องต้นที่ไม่จําเป็นต้องมีการพิสูจน์หาสาเหตุว่าเกิดจากวัคซีนหรือไม่แต่จะมีอนุกรรมการสปรสอชอทั้ง13เขตทั่วประเทศพิจารณาโดยใช้ความเชี่ยวชาญของแพทย์ดูจากประวัติและข้อมูลต่างๆดําเนินการพิจารณาเรื่องเงินเยียวยาและจ่ายเงินภายใน5วันหลังมีมติโดยมีระยะเวลายื่นคําร้องได้ภายใน2ปีนับตั้งแต่วันที่ท,ทราบความเสียหาย รายละเอียดนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปอสอชโทร1น3 3 3 0มาตรการนี้ครอบคลุมประชาชนทุกสิทธิ์คือหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองสิทธิ์ประกันสังคมและสวัสดิการข้าราชการใครที่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วลองสังเกตและเฝ้าระวังอาการข้างเคียงตัวเองให้ดีนะครับและหลังฉีดวัคซีนมาแล้ว เรายังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อด้วยการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆเหมือนเดิม Workpoint Today จัดทำวิดีโอคู่มือการปฏิบัติตัวในช่วงวิกฤตนี้อีกหลายคลิปติดตามได้ทาง p l a ลิสต์นี้กด subscribe กันไว้ได้เลยหรือหากอยากทราบวิธีการปฏิบัติตัวด้านไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ Workpoint Today ขอให้ทุกคนสุขภาพ,าพแข็งแรงและหายป่วยไวๆนะครับ